แจ้งเรื่องผ่านเพจเรื่องนี้แจ้งมาจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย คุณพัฒนาชัย สากรวี นายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยร่วมกับท่านผู้ว่าพาดิเมาะสดียาม ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานพิธีมอบโคกระบือให้คนพิการทางการมองเห็นและครอบครัว ทั้งหมด 28 ตัวจำนวน 14 ครอบครัวหรือครอบครัวละ 2 ตัว ขณะที่ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานพิธีมอบโคกระบือให้กับคนพิการทางการมองเห็นและครอบครัวเช่นกัน ทั้งหมด 30 ตัวจำนวน 15 ครอบครัว หรือครอบครัวละ 2 ตัวเช่นกัน นายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยได้เปิดเผยว่าโคกระบือที่มอบนั้นได้ไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ โดยจะมอบให้กับผู้พิการทางการมองเห็นในพื้นที่ภาคใต้รวมทั้งสิ้น 10 จังหวัด เพื่อให้มีรายได้ในการเลี้ยงชีพ โดยห้ามนำไปฆ่าหรือจำหน่าย แต่สามารถจำหน่ายลูกเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เท่านั้น
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ได้เดินทางนำโคกระบือ ลงพื้นที่ภาคใต้ เพื่อนำไปมอบให้กับคนตาบอดและครอบครัว ทั้งหมด 175 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 2 ตัวรวมทั้งสิ้น 350 ตัวใน 10 จังหวัด ได้แก่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งในวันที่ 18 ที่ผ่านมาก็ได้มอบให้กับจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสไปแล้ว ส่วนเมื่อเช้านี้ก็ได้มอบให้กับจังหวัดยะลา ช่วงบ่ายวันนี้ก็เป็นจังหวัดสงขลา โครงการนี้ก็ได้รับการบริจาคโคกระบือจากผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ทำการไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์ ซึ่งเป็นการทำบุญสองต่อกล่าวคือ ได้ทำบุญช่วยเหลือชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากความตาย และก็ได้นำโคกระบือไปให้คนตาบอดเลี้ยงสำหรับการขยายพันธุ์
สำหรับกิจกรรมการมอบโคกระบือของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยในพื้นที่ภาคใต้ 10 จังหวัด ได้แก่จังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา สงขลา ตรัง พัทลุง สตูล กระบี่ นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี รวมโคกระบือทั้งหมด 350 ตัว